วิศวะรีวิวคลิปนี้เราจะมาลองใช้งานตัวเครื่องขยายจอมือถือ เปลี่ยนมือถือจอเล็กๆ ให้จอใหญ่ดูชัดเจนขึ้น เหมือนเป็นแท็บเล็ตแต่มันจะใช้งานได้จริงไหม มันจะชัดแจ๋วอย่างที่ผมพูดไปหรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาลองใช้งานพิสูจน์ให้ดูครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปใช้งานและพิสูจน์ให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าภายในกล่องหรือนอกกล่องเนี่ยมันเป็นอย่างไรและมีอะไรให้บ้างนะครับผมนะอันนี้คือข้างนอกกล่องเลยครับผมก็จะเป็นนี่ครับตัวกล่อง ก็จะบอกเป็นรูปร่างหน้าตาของตัวอุปกรณ์นะครับ นี่ก็เป็นตัวขยายจอมือถือนะครับนี่ตามรูปเลยนะครับนี่ด้านหลังก็จะมีเป็นภาพการใช้งานนะครับผมเบื้องต้นนะครับก็ประมาณนี้ฮะตัวกล่องนะครับ ต่อไปเรามาแกะกล่องกันดีกว่านะครับนี่ครับผมผมก็สั่งซื้อมาเป็นตัวสีแดงนะครับนี่นะฮะนะวิธีใช้งานก็นี่ครับแล้วก็เนี่ยดึงขึ้นนะครับนี่โชว์นี่ครับนี่นะฮะแล้วก็งัดตัวนี้ขึ้นครับนี่ เห็นไหมฮะ ก็คือตรงนี้เป็นตัวที่วางโทรศัพท์นะครับ นี่ก็เป็นตัวจอที่เราจะดูนะครับ ตัวนี้มันเปรียบเสมือนเหมือนเป็นแผ่นกระจกแล้วกันครับ เอาไว้ขยายจอมือถือให้มันใหญ่แล้วก็ดูตรงนี้นะครับผมนะนี่ฮะนี่ครับก็จะมีตัวนี้ด้วยอ่าขาตั้งข้างล่างนะครับนี่นะฮะเนี่ยครับมันก็จะ feel ประมาณนี้นะครับวัสดุก็เป็นพลาสติกนะครับผมนะเดี๋ยวต่อไปเราไปลองใช้งานจริงให้ดูกันนะครับ ว่ามันจะชัดเจ๋วมันจะขยายได้สักแค่ไหนครับผมไปดูกันเลยครับ เราก็เอาโทรศัพท์เราครับผมวางตรงด้านหลังนี้ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม มันก็จะเหมือนเป็นการขยายจอขยายนะครับนี่ ซึ่งผมว่าความชัดเจนก็พอประมาณนะครับนะแก้ขัดได้ครับแต่อาจจะไม่ชัดมากนะนะครับ มันก็คล้ายๆแบบหลักการเหมือนพวกแว่นขยายครับนะอะไรเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปฟังประสบการณ์ในคลิปดีกว่านะครับ เอาละครับ เรามาฟังประสบการณ์ใช้งานเลยครับเจ้าเครื่องขยายจอมือถือครับผมนะ ก็จะเห็นได้เลยว่ามันก็ขยายได้จริงนะครับผม เพราะว่าอย่างที่บอกเลยคือตัวเนี้ยมันก็เปรียบเสมือนเป็นเหมือนแว่นขยายเนาะนะครับ ยังไงเอาอะไรมาวางมันก็ขยายใหญ่ขึ้นได้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ แต่ความคมชัดเนี่ยก็เอาตรงๆตามมุมมองผมนะมันก็ไม่ได้ชัดเจนมากนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเบลอนิดนึงนะครับผมเลยก็ไม่ถึงขั้นที่แบบว่าดูไม่รู้เรื่องนะครับผมนะก็เอามาแก้ขัดแต่จะแบบเพิ่มอรรถรสในการดูจอใหญ่ในงบน้อยๆอะไรเงี้ยก็พอแบบแก้ขัดได้นะครับ แต่ถ้าแบบจะมาจริงจังเลยเนี่ยผมว่ามันไม่โอเคเท่าไหร่นะกับเจ้าตัวนี้นะครับผมหากคลิปนี้รายการของเราวิศวะรีวิวรีวิวสินค้าไม่ครบถ้วนผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยครับส่วนคลิปหน้าเราจะมีคอนเทนต์สินค้าหรือสิ่งของอะไรมารีวิวฝากกดถูกใจกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม และก่อนจากกันไปขอสโลแกนไว้เช่นเคยนะครับ Best Conveyor Center สินค้าโรงงาน แนะนำวิศวกรสวัสดีครับ